หิว
เจ้าอดทนหน่อยนะ
นายท่าน
เจ็ด
นายท่านเขาไปอยู่ในนั้นได้จังใดขอรับ มันเกิดอีหยังขึ้น
เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะเธอมีของกินอะไรติดตัวมาบ้างไหมฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
กับผมพกมาพอดีขอรับ หัวนายท่านหายไปทั้งคืน คงสิหิวหลายเป็นแน่ นี่ขอรับ
เอาไว้ที่เหมาะซะด้วย
กับผมต้องซ่อนจากผู้คุ้มขอรับ
ขอบใจจ้ะงั้นฉันกินก่อนนะ อะ
ข้าไม่หิว
หลับหูหลับตากินเข้าไปเถอะนะ
ขอบใจ
เราตกลง นายท่านเขาไปอยู่ในคุกได้จังใดขอรับ นายท่านเฮ็ดอิหยังผิดหรือขอรับ
ฉันน่ะอยากจะเค้นความลับจากโกศลนะสิ ก็เลยไปจูบแก้มผู้คุมแล้วเขาก็เลยจับฉันมาขังอยู่ที่เนี่ย
เราได้ความลับบ่ขอรับ
ไม่ได้อะไรเลย
เอ้าแล้ว นายท่านสิต้องติดคุกไปฮอดเมื่อใดแล้วขอรับ
น่าจะอีกนานอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เจ็ด เธอไปทำอะไรมา
กับผมสิบ่ยอมให้นายท่านลำบาก นายท่านอยู่หมองใดกับผมก็สิอยู่หมองนั่นคอยตามรับใช้ขอรับ
ต้องก็ดีนะคะชีวิตฉันมันแรก
This is me This is me นี่แหละฉันเห็นแล้วใช่ไหมเป็นตัวฉันทั้งตัวและใจ This is me อยากให้รักกันตรงที่ใจไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร This is me.